วันนี้มาจะพามาดูรถ Camry เข้าใหม่ของเราคันนี้ค่ะ คันนี้เป็นตัวโฉมผู้นำนะคะ รถผู้บริหารแต่ราคานี่ย่อมเยามากๆ ป้ายแดงคันนี้สมัยก่อนนู้นนะคะ ราคาอยู่ล้านกว่าเลยนะคะ ตอนนี้ปี 04 นะคะ แล้วสภาพเดิมๆ สวยๆ อย่างนี้นะคะ ราคาเหลือแค่ 189,000 บาทเท่านั้น สวัสดีค่ะ พบกับมาย MB ค่ะอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาจะพามาดูรถ Camry เข้าใหม่ของเราคันนี้ค่ะ คันนี้เป็นตัวโฉมผู้นำนะคะ รถผู้บริหารแต่ราคานี่ย่อมเยามากๆ เหลือแค่ 189,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากๆคันนี้ ราคาป้ายแดงนี่เป็นล้านเลยนะคะ คันนี้เป็น 2.4Q นะคะ ตัวปี 04 ค่ะ ตัวท็อปสุดของสมัยนั้นเลยนะคะ แล้วรถเนี่ยสภาพเดิมๆหมดเลยค่ะ ฝาเดิมกระโปรงเดิม ประตูเดิมหมดเลยนะคะ ไม่เคยติดแก๊ส รถแค่ 2 มือเท่านั้น ก่อนจะไปดูรีวิวกันนะคะ ขอคนละ1ไลค์ก่อนแบ่งกำลังใจให้มานิดนึงนะคะ แล้วอย่าลืมดูคลิปให้จบนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ Let's go ภายนอกคันนี้จะเป็นสีเทาควันบุหรี่นะคะ จริงๆ สีนี้นี่ถือว่ารักษาง่ายมากๆ แล้วเงางามมากนะคะ คือดูไม่โทรมเลย หน้ากระจังเป็นโครเมียมนะคะ ไฟหน้า เหลืองไปนิดนึงนะคะ แต่การันตีได้เลยเพราะว่าเขาไม่เคยเปลี่ยนนะคะ เพราะถ้าไฟหน้าเคยเปลี่ยนมาสีมันจะไม่เหลืองๆแบบนี้นะคะแต่ก่อนส่งมอบเราจะมีขัดสปาให้อีกรอบนึงค่ะ คันนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีมาให้ด้วยนะคะ รถปีขนาดนั้นมีออปชันมาให้จัดเต็มอยู่เหมือนกันนะคะ ล้อนี่เป็นล้อขอบ 17 นะคะคันนี้ คิ้วโครเมียมนะคะ ดูหรูหราขึ้นมาทันที มือจับประตูก็เป็นโครเมียมนะคะ ฟิล์มดำสวยงามมากต่อไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ภายในคันนี้นะคะเนี่ยคลาสสิกมากเป็นสีครีมตัดลายไม้นะคะ มันจะดูหรูหราคลาสสิก มากนะคะ แล้วก็เบาะนี่ค่ะเป็นเบาะหนังนะคะ มันจะนุ่มๆอยู่แล้ว เป็นเบาะของ Camry แล้วก็ปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนี่ค่ะ ปรับไฟฟ้านะคะ กระจกประตู4บานก็จะเป็น all auto นะคะ ตัวนี้แต่งลายไม้มาให้มันจะดูสวยงามมาก นี่นะคะภายในคันนี้นี่ยังดูใหม่สะอาดอยู่เลยนะคะ คอนโซลพวงมาลัยก็คือไม่เหนียว คือลูกค้าไม่เคยจอดตากแดดนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยแตกร้าวอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ ลายไม้ก็ยังอยู่ดีนะคะ ไม่ลอกอะไรเลย ปุ่มทุกอย่างสัญลักษณ์ยังอยู่ครบนะคะ คือลูกค้าแทบไม่ได้ใช้เนาะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 290,000 ถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับปีรถนะคะ คันนี้ปี 04 ไมล์ 290,000 ถือว่าน้อยเลยทีเดียว ถือว่าเป็นรถที่รักษาค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ มีม่านหลังไฟฟ้านะคะ ออปชั่นคันนี้ให้มาพอสมควรอยู่นะคะสำหรับรถสมัยนั้น หน้าจอวิทยุจะเป็นระบบสัมผัสนะคะ แล้วก็นี่ค่ะมีเนมาให้ด้วย แอร์ออโต้นะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ มี cruise control มาให้ด้วย ไฟหน้าออโต้นะคะ ที่ปัดน้ำฝนตัวนี้ก็ออโต้ เวลามีเม็ดฝนตกลงมานะคะ มันก็จะปัดอัตโนมัติเลย แล้วก็มีตัวนี้นะคะ เป็นที่เปลี่ยนสีของหน้าปัดนะคะ เรือนไมล์ อยากได้สีไหนก็เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ สวยงาม กระจกมองหลังคันนี้เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะคะ เบาะ Camry นะคะ ไม่ว่าจะปีเก่าปีใหม่นะคะ นั่งสบายเหมือนกันทุกรุ่นเลยค่ะ คันนี้นะคะคือ ภายในกว้างพอสมควรเลยนะคะ เมื่อเทียบกับรถปีนี้ แล้วก็ตกแต่งลายไม้มา มันทำให้รู้สึกว่าดูหรูหรานะคะ ประกอบกับพรมที่ลูกค้าปูมาด้วยนะคะ มีแอร์หลังอยู่ด้วยค่ะกับคันนี้ ด้านท้ายคันนี้นะคะ เนี่ยความเงางามของรถมันทำให้ดูใหม่สะอาดเลยนะคะ คันนี้ไม่เก่าเลย เซ็นเซอร์กะระยะถอยหลัง 4 จุดให้มาเต็ม max เลยนะคะ ไฟท้ายเป็น 3 สีนะคะ ตัวนี้ตัว 2.4Q ค่ะ ฝาท้ายนะคะ เวลาเปิดนะคะ สามารถกดจากรีโมทได้นะคะ กดปุ่มปลดล็อกค้างไว้ 3 วินาที ฝาท้ายก็จะเปิดเด้งขึ้นมาเลยค่ะ ด้านท้ายคันนี้กว้างขวางมากนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการบรรทุกของสัมภาระเลยค่ะ แล้วก็พื้นท้ายคันนี้นะคะ เดิมโรงงานหมดเลยค่ะ ไม่มีเฉี่ยวชนไม่เคยติดแก๊สเลยนะคะ สวยงามมากล้อยางอะไหล่เป็น Bridgestone ด้วยนะคะคันนี้ แม่แรงอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบ น็อตเดิมๆหมดนะคะ ฝาท้ายเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลย สวยมาก ห้องเครื่องคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2004 นะคะ ตัวท็อปสุด นี่ค่ะ VVTi โครงสร้างนะคะกะโหลกเดิมคานเดิมฝากระโปรงเดิมหมดนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบ ไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลยค่ะ ป้ายแดงคันนี้สมัยก่อนนู้นนะคะ ราคาอยู่ล้านกว่าเลยนะคะ ตอนนี้ปี 04 นะคะ แล้วสภาพเดิมๆ สวยๆ อย่างนี้นะคะ ราคาเหลือแค่ 189,000 บาทเท่านั้นนี่รถหรือมอเตอร์ไซค์ก็ไม่รู้นะคะ นี่ถูกมากๆ ซื้อสดเท่านั้นนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้ว ก็ใครสนใจคันนี้นะคะ รีบทักมาที่ลิงก์ด้านใต้นี้ได้เลยค่ะ การันตีเลยค่ะว่ามาดูคันจริงแล้วสวยมีเสน่ห์มากๆ ต้องชอบแน่นอน ใครอยากดูรีวิวรถรุ่นอื่นๆของเรานะคะ อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องของเราไว้นะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปดูรถคันอื่นของเราได้ที่หน้าเว็บไซต์ MB Used Car ตามนี้เลยค่ะ